สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังเกมกับ LoveLFC ครับ
ค่ะ
วันนี้ครับก็เจอกับผมครับก้องครับ
แอนค่ะ
แล้วก็นี่ครับ น้อง Kopper ครับ เราก็ยังใส่ปี๊บอยู่เหมือนเดิม
เอ้าพี่ไม่แพ้แล้วพี่ยังจะปีเปิบอะไรอีกเหรอ
โอ้เสมอก็เหมือนแพ้2นัดที่ผ่านมาเนี่ย ยิงนำไปก่อนแล้วก็ถูกตีเสมอเนี่ย
เออ
เจ็บปวดมากครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดหลักๆเนาะเราก็จะพูดถึงเกมลีกนะครับ ที่เจอกับนอริชเปิดบ้านรับนกขมิ้น
ก็เป็นเกมหลังยูโรป้า
เป็นเกมหลังยูโรป้า
ซึ่งก็ไปเยือนบอกโดนะคะก็เสมอมา1-1
ประมาณ 1-1 นะครับ
ก็โอเคเนาะเกมนอกบ้านแต่ก็น่าเสียดายอย่างที่พี่ว่านิดนึงตรงที่มันยิงนำไปก่อนแล้วก็
โอ้คือแบบแต่เกมก็ตื้อๆนะแต่สุดท้ายเนี่ยลาลาน่าที่ถูกด่ามาทั้งเกมอ่ะอยู่ดีก็ยิงได้ซะงั้นอ่ะ
อ่า เออ เออ
แล้วพอยิงได้แล้วก็เฮ้ยมันก็มีประโยชน์ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่เราจะมาโฟกัสที่เกมลีกกันอ่า
วันนี้เราโฟกัสที่เกมลีกเนาะ มีประเด็นคล้ายๆกันเดี๋ยวเราเบรกหน้าเรามาดูว่า เกมลีกนะที่ผ่านมาเนี่ยเสมอเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างมีประเด็นอะไรที่เราต้องดูนะครับ
เออ
เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับคุยหลังเกมกับ LoveLFC ครับ
ค่ะ
น้องแอนครับเกมกับ Norwich เราจัดทีมมายังไง
อ่า ก็อันนี้มันเป็นผังของเว็บทางการ
พี่เชื่อว่าคนทำภาพของเว็บทางการ
อืม
คิดเหมือนเรา
ว่า
4-4-2 Diamond
แน่ๆเลย
แน่ๆก็ดูดิหลัง 4 ตัวโมเรโน
อ่า
ซาโค สเกอร์เทล คลาย
เออ
และกองกลางชาลูคัส มิลเนอร์ คูตินโย
เออ ใช่
หน้าคู่เซอร์ริกเบนเทเก้
เอริกเบนเตเก้เออ
แต่ในความเป็นจริงอะนะ
อ่า
ไม่ใช่นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ย
<laughs>
3-4-3 มาจากไหนเนี่ยมาได้ยังไง
อ่า 3-4-3นะคะก็ใช้กองหลัง3ตัวเนาะ
ครับ
โดยถอยชาญเนี่ยไปยืนเซนเตอร์ด้วยแล้วก็ใช้ซาโก้แล้วก็สเคอร์เทล
โอเค
ก็ซาโก้นี่ก็เล่นดีมาตั้งแต่นัดกลางสัปดาห์
บอกโด กลางสัปดาห์เล่นดีมาก
แล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็นลูคัสกับมิลเนอร์
ครับ
แล้วก็ใช้แบ็คเนี่ยไปเติมเกม
เป็นวิงแบ็กเนาะ
ใช่ ก็คือด้านซ้ายก็เป็นโมเรโนนะคะแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นคลาย
คลาย
แล้วก็ข้างหน้าก็ใช้คูตินโญ่เนี่ยยืนหลังกองหน้า
เป็นนาคู่
เป็นหน้าคู่
จุดเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเราก็จะเห็นปัญหามันเหมือนปัญหาปีที่แล้วเลยคือพอเล่นแผนเนี้ย
อืม
ลูคัสกับมิลเนอร์เนี่ยกองกลางต้องลงยืนต่ำหน้ากองหลังเพื่อให้แบ็คขึ้น
อืม ใช่ก็ อืม ก็ลูคัสก็จะยืนต่ำกว่ามินเนอร์มินเนอร์ก็จะเคลื่อนที่เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม ซึ่งปัญหาตรงนี้ก็จะมีคือช่องว่างระหว่างลูคัสมิลเนอร์เนี่ยกับคูตินโญ่จะมีเยอะเพราะงั้นพื้นที่แดนกลางจะเป็นบ่อเลย
อ่า ใช่
ใช่ไหมเวลาจ่ายเนี่ยจะติดจะขัดอะไรอยู่แถวนี้หมดแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็บุกได้
อืมแล้วก็ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมนี้เนี่ยมินเนอร์ก็
แต่เสียบ่อยนะ
แอบใจเสียบ่อย จริงๆเขาก็เล่นดีมาตลอดนะแต่เกมนี้อาจจะแบบ จ่ายขาดจ่ายเกินมากกว่าเกมอื่นๆที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
แต่เบเทเก้กับเซอริชเล่นคู่กันก็พอไหวนะ
อืม
อาจจะเห็นเบเทเก้ลงมาแถว
เบนเทเก้อาจจะเคลื่อนที่น้อยไปนิดนึงแต่ว่าเบนเทเก้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแบบเขาไม่ค่อยฟิตอยู่นะ
เคลื่อนที่น้อย ไม่ค่อยฟิต
เพราะว่าก็เล่นแค่45นาทีเอง
แต่เนี้ยเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้มันหายไปตรงกลางครับเราก็จะเห็นเบเทเก้และเซอริชลงมาเพื่อล้วงบอล
อืม ล้วงบอลอ่า
บ่อยครั้ง
ค่ะ
จนบางครั้งเหมือนเบเทเก้ไปเล่นริมเส้นบ้างไปอยากเอาบอลริมเส้นบ้างนะครับ
เออ ค่ะ อืม
ไม่ได้เอาเบเทเก้ไปเล่นปีกนะครับแต่ก็เห็นได้แค่ริมเส้นเฉยๆ <laughs> เราเจอยังไม่ขนาดนั้นนะ
อ่า
ก็ คราวนี้เนี่ยสิ่งเราเห็นคือเซอริช
อ่า
ลงมาเนี่ย คือ
ทำให้
การเคลื่อนที่เกมมันลื่นไหลเนาะ
ใช่ เกมลุกเนี่ยจะเหมือนมีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็มีตัวดึงมีตัว มีพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ คือเป็นผู้เล่นที่เราพูดกันมาในเทปที่แล้วคือ Liverpool เนี่ยหลังจากที่ใช้เบนเทเก้เนี่ยครับเรามีปัญหาคืออะไร
อ่า
เบนเทเก้จะถ้าเราพูดถึงเบนเทเก้อยากให้ทุกคนจินตนาการเบนเทเก้ยืน
อืมพิง
เบนเทเก้จะยืนพิงกองหลัง
พิงกองหลัง
ถูกไหมครับ
เก็บบอล
เก็บบอลในขณะที่เซอร์ริชยืนเนี่ยเซอร์ริชเนี่ยมักจะชอบตัดหลังกองหลัง
อ่าใช่
มันจะมีพื้นที่ข้างหลังกองหลังให้เราได้เล่น
อืม
เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็เบนเทเก้ก็คือพิงแต่เซอร์ริชก็คอยตัด
อ่า ใช่
ลูกเกมก็จะหลากหลายขึ้น
ก็อย่างเบนเทเก้เนี่ยด้วยความที่ไม่ฟิตอะไรอย่างเงี้ยก็พอเปลี่ยนตัวให้อิงลงมาแทนในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ตื่นเต้นนะ
เออน่าตื่นเต้นมากแล้วอิงเนี่ยก็เล่นดีมาตั้งแต่นัดกับแมนยูด้วย
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่ขยันมากวิ่งไม่มีหยุดเลยอืม
จริง นั้นแมนยูนี่อิงถือว่าเล่นดีนะ
อ่า
ถึงแม้จะถูกจับไปเล่นเป็นวิงแบ็กก็ตาม่
ใช
สร้างสรรค์นะเอากองหน้าเล่นวิงแบ็ก
มันก็มีการปรับแผนกันอีก เราไม่ได้เล่นหลังสามไปตลอดทั้งเกมไง
เรามีการเปลี่ยนแผน
อ่า มีการเปลี่ยนแผนหลังจาก เปลี่ยนลูคัสออก
ถูก
ก็กลับมาเล่นกองหลังสี่ตัว
ครับ ก็คือเราถูกตีเสมอแล้วพอถูกตีเส่มอเนี่ยเราต้องบุกแล้ว
ใช เออ
ให้หนักขึ้นกว่าเดิมก็มีการเปลี่ยนเอาลูคัสออกนะครับ
อ่า อ่า
เริ่มจัดตำแหน่งถูกต้อง
อ่า
โมเรโน่เล่นแบ็กซ้ายคลายเล่นแบ็กขวาเล่น
อ่า อ่า
4-1-4-1
อ่าใช่ค่ะก็คือใช้ชาญเนี่ยมาเล่นหน้าแผงหลังแทนลูคัส
นะครับ
ที่เลือกแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าชาญเนี่ยเป็นนักเตะที่จ่ายบอลยาวค่อนข้างดีกว่าลูคัสเนี่ยแล้วก็ อาจจะหวังให้ชาญเนี่ย เล่นเกมลุกด้วยอะไรเงี้ยช่วยเกมลุกเพราะว่าชาญเนี่ยก็น่าจะมีประสิทธิภาพในเกมลุกมากกว่าลูคัส
เพราะว่าถ้าเกิดลูคัสยืนตำแหน่งตรงนี้
อืม
ลูคัสจ่ายบอลยาวโยนไม่ค่อยดีแต่จ่ายบอลดีนะในนั้นนี้จ่ายบอลลูกได้เสีย
อืม ลูคัสเนี่ยเป็นนักเตะที่
หลายลูก
ค่อนข้างจะนิ่งนะแต่ว่า เขาจะไม่ค่อยจ่ายบอลยาวเท่าไหร่อ่ะอาจจะเป็นเพราะแบบไม่
ไม่โยน
ค่อยอยากเสี่ยงอะไรนะจุดนั้นเพราะว่าตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยถ้าจ่ายบอลเสียปุ๊บเนี่ยมันก็โดนสวนเลยอ่ะ
ครับ คราวนี้เนี่ยเราเจอเปลี่ยนมาเล่น 4-1-4-1 ที่ประมาณนาทีที่ 72 นะครับ
ใช่แล้วก็มีเปลี่ยนตัวรุกด้วย
โดยให้ สเตอริชออก
เอาสเตอริดออกเพราะว่าก็ยังไม่ฟิตแหละกลับมานัดแรกแล้วเล่นไป60นาทีเอง
ครับ ก็เอาเฟอร์มิโน่เนี่ยมาแทนลูคัสแล้วก็ลาน่าเนี่ยเปลี่ยนกับสเตอริช
อืม อ่าใช่ค่ะ
เนาะ ก็ทำให้ตรงแผงกองกลางเนี่ยจะมีลาลาน่าเฟอร์มิโน่คูตินโญ่มิลเนอร์
อ่า
อิง5คนนี้เคลื่อนที่โคตรเยอะ
ใช่
วิ่งกันจนงงอ่ะ
วิ่งกันจะงงเฮ้ยตกลงยืน
เดี๋ยวมิลเนอร์ไปโผล่ซ้ายเดี๋ยวมิลเนอร์ก็มาโผล่ขวาลาน่าสลับอะไรเงี้ย
อ่าใช่ เออค่ะ
ซึ่งเกมช่วงนี้ก็มีโอกาสลุ้น
ก็มีโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าต้องส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแทงบอลซะส่วนใหญ่อะแทงทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโยนไปให้อิงเก็บบางทีก็จะไม่ดีเท่าเบนเทเก้
เยอะมาก ใช่ ครับ แผนนี้ก็จะมีปัญหาคือช่องว่างระหว่างกองกลาง4คนกับกองหน้าจะมีเยอะ
อืม
ซึ่งคำถามว่าเป็นปัญหาไหมบางครั้งก็เป็นจุดดี
อืม
เพราะว่าเวลาอิงเนี่ยดึงดันกองหลังไว้เพื่อจะตัดหลังเนี่ยทำให้กองหลังขึ้นไม่ได้
ใช่
พออิงดึงกองหลังไว้เนี่ยคูตินโญ่เฟอร์มิโนก็จะมีโอกาสได้บอลและมีโอกาสส่องแถว2เยอะขึ้น
อ่า คูตินโญ่เนี่ยล่อไป10ครั้ง <laughs> คูตินโญ่มีโอกาสยิง10ครั้งในเกมนี้
เหมือนสติแตกไงไม่รู้นะครับ
เออ
นี่คือเรื่องแบบของแผน
อ่า
คราวนี้ถัดจากแผนมาเราพูดถึงผู้เล่นที่น่าสนใจคนหนึ่งเลยก็คือ
อืม
ไม่พูดถึงไม่ได้ซาโก้
ซาโก้ ก็ซาโก้ได้โอกาสต่อเนื่องจากเกมกลางสัปดาห์เนาะ
ใช่ครับ
ก็ ทำได้ดีอะค่ะทำได้ดีมากแล้วก็อย่างเกมเนี้ย เรื่องการผ่านบอลอะไรก็โอเค ก็สถิติดีแล้วก็อย่าง tackle เนี่ย สำเร็จ100%เลย 3ครั้งสำเร็จหมด
ครับ
interception 4ครั้ง clearance
clearance ก็ สำเร็จหมด
ก็สำเร็จหมด
นะครับ เรียกได้ว่าขึ้นยากอ่ะถ้าขึ้นผ่านซาโก้เนี่ยถ้าเกิดใครดูเกมจะเห็นเลยว่าโอ้ไม่ง่าย
แล้ว ใช่ อืม ลูกกลางอากาศเขาก็ค่อนข้างโดดเด่น
ก็มงได้ head clearance ก็เยอะ
ใช่
นะครับ
ค่ะ
คนถัดมาที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้คือล
ลูคัส
ูคัส
ลูคัสนั้นเนี้ยเนี่ย สร้างสรรค์โอกาสมากกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมา ก็คือchance create 3ครั้งไง
ก็เอาง่ายๆถ้ากลับไปย้อนดูมีหลายลูกที่ลูคัสจ่ายแล้วแบบได้กรี๊ดอะเฮ้ยจะยิงเข้าไหมแล้วหลีกก็ยิงไม่เข้าลูกนั้น
เออใช่ สเตอร์ลิตลูกแรกเป็นที่สเตอร์ลิตแล้วก็ลูกสองเนี่ยโยนไปให้คูตินโญ่อะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย
แล้วก็เรื่องของเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลก็ค่อนข้างสูงมาก
สูงมาก 94.4%
94.4 ถือว่าดีมากแล้วก็ tackle ก็5ครั้งสำเร็จ3 ครั้ง
ครับ Recovery 11 ครั้งบอล Recovery คือไง
อ่าก็คือแย่งบอลกลับมา
แย่งบอลกลับมานะครับ 11 ครั้งนะครับในเกม นะครับ
ก็คือถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็มีความคือเกมนี้เด่นกว่ามินเนอร์อ่ะคือมินเนอร์เนี่ยเล่นดีมาต่อเนื่องเกมนี้มินเนอร์ก็ ขยันเหมือนเดิมแหละแต่ว่าการจ่ายบอลอาจจะขาดขาดเกินเกินมากกว่าเกมที่ผ่านมา
ครับ เอางี้พูดง่ายๆสถิติบอล recovery คือทุกประมาณ 9 นาที
อืม
ลูคัสจะแย่งบอลกลับมาได้ 1 ครั้ง
แย่งบอลกลับมา อืม
นะครับ คนนี้ man of the match เลยอ่ะ ประทับใจมากอ่ะ น้ำตาจะไหลอ่ะ
เออได้โอกาสลงเป็นตัวจริง <laughs> หรือว่าแบบ
ไม่นึกว่าเป็นแบ็กซ้ายอ่ะ
คือโมริโน่นี่น่าจะเปลี่ยนไปเล่นปีกเลยนะ
เสียดายแทนทีมนะคือหลายจังหวะเนี่ยโอกาสเขาสร้างสรรค์6ครั้งเนี่ย
อืม ใช่
มันควรจะเป็นประตูสักครั้ง2ครั้งได้
ก็เป็นไงเป็นหนึ่งครั้งใน6ครั้งได้เป็น assist หนึ่งครั้งให้ลูกที่
ที่จ่ายให้อิง
อิงใช่ ก็เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลก็ถือว่าดีด้วย 84.4 เนี่ยคือในตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยถือว่าแบบ น่าจะ
แล้วถ้าจ่ายลูกเสี่ยงเยอะนะ
ใช่จ่ายลูกเสี่ยงเยอะก็ยังแบบเออดีขนาดนี้ก็ถือว่าเกมเนี้ยเล่นดีมาก
แล้วเห็นจังหวะกระชากลากเข้าไปนี่โอ้โห
อ่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือลูก cross ก็คือเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าโมเรโน่เนี่ยเกมเนี้ย cross จากด้านข้างด้านซ้ายเนี่ย เยอะ
เยอะ
ก็
แล้วคอร์สค่อนข้างเข้าเป้านะ
cross ค่อนข้างดีแต่ว่าเก็บชงเก็บกินได้กันประมาณ2ลูกเท่านั้นเอง
ใช่
แล้วก็ tackle ก็2ครั้งสำเร็จทั้ง2ครั้งเลยโดดเด่นเกมเนี้ย
ใช่ คราวนี้พอพูดถึงโมเรโน่จังหวะนี้เลยครับจังหวะที่เรา capture มาก็คือ
อ่า ใช่
ลูกที่โมเรโน่จ่ายให้อิง
ใช่
ในวันที่อิงเล่นเซอร์ลิชนะครับสิ่งที่เราจะเห็นเลยสิ่งแตกต่างเลยพื้นที่หลังกองหลัง
อ่า อืม
เนี่ยเห็นไหม อิงกับลิชจะคอยวิ่งตัดหลังมีแผน่มีเส้นให้วิ่ง
ใช วิ่งตัดหลัง อืม
นะครับลูกนี้คือโมเรโน่จ่ายมาปุ๊บอิงหลุดไปแล้วก็ยิงเป็นประตู
อืม ใช่
นะครับ
ค่ะจริงๆก็มีอีกหลายจังหวะที่อิงกับสเตอร์ลิตเนี่ยเล่นเล่นเล่นอยู่ในลายเดียวกันแล้วก็มันแบบเป็นการสร้างสรรค์โอกาสจากแดนกลางขึ้นมาได้อะอย่างลูกนี้เป็นลูกที่มินเนอร์จ่ายแต่ว่าจ่ายสั้นไปนิดนึง
เนี่ย ใช่ ครับ
ก็คือสเตอร์ลิตก็
ก็เลยดักได้
ไม่ได้บอลก็โดนสกัดไปก็เลย
แต่ถ้าดูพื้นที่เนี่ยไม่น่าเชื่อนะกองหลัง4คนเนี่ยกับกองกลางกองหน้า2คนแต่ดูแล้วเหมือนกองหน้าน่าจะมีโอกาสเพราะด้านหลังเขามีพื้นที่ไง
ใช่ อ่า อืม
พื้นที่ระหว่างกองหลังกับโกเนี่ยมีพื้นที่2คนนี้วิ่งตัดขึ้นไปยิงได้ครับ
วิ่งอ่า
สังเกตว่าเนี่ยต่อไปเนี้ยถ้าอิงกับเซอร์ริลงเนี่ยพื้นที่ด้านหลังเนี่ยถ้าฝั่งเขาอะวันนี้ต้องบอกวันนี้ Norwich ไม่คิดมาตั้งรถบัส Norwich มาเปิดเกมใส่
อืม
เพราะงั้นเนี่ยการที่มีกองหน้าที่วิ่งตัดหลังเนี่ยเป็นการช่วยเกมได้มาก
อ่า
ในขณะที่วันที่เล่นรถบัสถ้ามีแบบ
เบเทเก้
เบเนเก้ก็ช่วยทีมได้นะครับ
อืม
นี่คือเวลาเล่นด้วยกันก็มีการจ่ายลูกนี้
อันนี้สเตอร์ลิกก็จ่ายไปให้อิงลูกนี้นี่ถึงด้วยนะคือยาวไปนิดนึงแหละแต่ว่าก็เก็บได้แล้วก็
เซอร์ริชก็จ่ายไป เกือบออกเส้นหลังอ่ะแล้วอิงสไลด์แตกกลับมาให้โมเรโน่
เออ ใช
แล้วโมเร่โน่จ่ายกลับมาให้คูตินโญ่
ค่ะ คูติโย
แล้วคูตินโญ่ก็
ก็ ยิงไปไหนไม่รู้
ยิง นะครับ
อ่า อ่ะทีนี้มาถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือเรื่องความผิดพลาดในเกมรับ
โอเคครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่า
อ่า
Norwich เนี่ยมีโอกาสแค่สักประมาณ7ครั้งในเกมนี้นะครับเข้ากรอบ2 ครั้ง
เออใช่ สองครั้ง
ครั้งหนึ่งมีมิโยเล่เซฟ
อ่า
อีกครั้งหนึ่งเป็นประตู
ใช่
เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าเกิดขึ้น
อืมเป็นลูกเตะมุมอีกแล้วอ่ะ
เนาะ ลูกเตะมุมอีกแล้วแล้ว
เออ
ลูกนี้เตะมุมมาปุ๊บคือลูกตั้งเตะอ่ะ
อืม
นัดกับแมนยูก็ตั้งเตะใช่ไหมลูกนี้ตั้งเตะมิโยเล่กระโดดมาแทนที่จะเซฟไม่ได้ปัดเข้าเท้าเขา
อืม อืม
แล้วเขาก็ยิงสวนกลับเข้ามา
แล้วเขาก็สวนกลับเข้ามาไง
เบาๆง่ายๆ
อืม
จุดที่สำคัญเลยคือ ทำไมการตั้งรับมีตั้งคำถามเนาะ
อืม
คนคุมเสาอยู่ไหน
คือเมื่อผู้รักษาประตูออกมา
ใช่
ขนาดนั้นควรจะมีคนถอยลงไปคุมเส้นหรือคุมเสาไว้บ้าง
ใช่ไหมครับมันก็มีถ้าเกิดตอนที่กัปตันเจอหลาอยู่เราก็จะเห็นเสาแรกก็จะเป็นกัปตันยืน
อืม
นึกภาพอ่ะกัปตันยืนแล้วโหม่งสกัดอ่ะจะมีอยู่บ่อยครั้ง ใช่ไหมหรือไม่ถ้าปกติเนี่ย เสาสองเนี่ยมันจะเป็นแบ็คขวา
อ่า แบ็คขวา
เกนจอห์นสัน
เออใช่
ใช่ป่ะ ไม่มีเลยแล้วอย่างนี้ผู้รักษาประตูออกมาประตูโล่งๆจะทำยังไง
เออ
เนาะ
ก็ถือเป็นความผิดพลาดที่ต้องเรียนรู้
หรือเป็นความผิดพลาดใช่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือคูตี้อ่ะนัดนี้เป็นไรอ่ะ
แล้วก็ เออ
ใครดูนี่ผมเชื่อว่าหลายคนคงหงุดหงิดคูตี้นะ
จริงๆคูตี้อาจจะแบบโดนใบแดงมาแล้วก็เหมือนกับ อดเล่นนัดหนึ่งอยากแก้ตัวไง อาจจะมีความมุ่งมั่น อะไร บางอย่างลึกๆอ่าใช่
คูตี้ก็คงอยากจะโชว์ไงโชว์ฟอร์มกดดัน
เออ
ก่อนเกมก็พูดถึงว่าเหมือนแบกทีมอ่ะ
อ่า
เหมือนแบบจะเต้น
แบกทีมเลยเหรอ
แบกก็พูดเหมือนแบบอยากพูดเหมือนแบบคิดว่าตัวเองต้องแบบทดแทนเจอหลาดอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ก็ทดแทนเลยนะครับยิงไป10คน
10 คน
ไม่เป็นประตูเลย ครับลูกเนี้ยโอกาสเน่งๆเนี่ยยิงติดเนี่ยไม่ยอมจ่ายอิงโล่งๆอ่ะจ่ายไปอ่ะ
เออ
จดสกอร์ได้แล้วเนี่ย
อืม
เนาะแต่ก็โอเคครับแต่ดูแล้วสภาพจิตใจไม่ปกติ
เออ
คงต้องไป
ปรับจูน
สงบจิตสงบใจปรับจูนพร้อมกับผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมก็ดู
<laughs> ของผู้จัดการทีมด้วย
ไม่ไหวเหมือนกัน นะ โอเคเอามาดูตารางครับเป็นไงบ้างน้องแอนตาราง
อ่า ก็ตารางก็มันตกลงมาทุกไอ้แถบที่ทำเนี่ยตกลงมาตลอดเลยพี่ตั้งแต่นัด
นะ ช่วงเปิดฤดูกาลจะอยู่ข้างบนนะอยู่เหนือแมนยูนะเพราะแต้มเท่ากันสกอร์เท่ากันนะ
เออใช่ใช่ ตอนนี้แมนยูเขาอยู่ที่สองด้วย
เฮ้ยอยู่ที่2แล้วว่าโอ้ยไม่ธรรมดา
เออ
เรานี่อยู่ไหนเนี่ย
13อ่ะ
ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยอยู่เหนือเชลซี
อืม
<laughs>
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพบกันเบรกหน้านะครับมาดูว่าในโซเชียลมีเดียแฟนๆในแฟนเพจเราพูดถึงเกมนี้ยังไงกันบ้างเดี๋ยวพบกันครับ
อ่า อืม
กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ LoveLFC นะครับวันนี้เราก็มาดูคะแนนหลังเกมก่อนนะแอน
อ่าค่ะ
คะแนนหลังเกมแน่นอน Man of the Match โมเรโน่ได้8นะครับ
อ่าโมเรโน อืม
คนลูคัส 7.5 อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เล่นค่อนข้างดี
อืม
มีอิงที่เล่นดีได้ 7.5 ไปนะครับ แต่คนที่น่าผิดหวังเลย คือมิลเนอร์
มิลเนอร์
4.5 จ่ายขาดจ่ายเกิน
อืม
จ่ายแบบเล่นไม่เหมือนมิลเนอร์เลยอ่ะ
เล่นไม่ <laughs> มิลเนอร์ เอ้ยคนเราก็ต้องมีวันที่เล่นแย่บ้าง
ใช่
เดี๋ยวนัดหน้าวินเนอร์ก็กลับมา
อีกคนหนึ่งที่น่าผิดหวังยิ่งกว่ามิลเนอร์
เออ
คูตินโญ่ เล่นเป็นคูตินโญ่เลยอ่ะ
เออ
<laughs> คือไม่จ่ายเลยอ่ะยิงอย่างเดียว
คืออะไรพี่ไม่พูดถึง
ไม่รู้ใครสั่งมาว่าไม่รู้ บอกยิงยิงให้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่างถ้ากลับไปดูย้อนกลับไปดูเทปก่อนๆนะเนี่ยเรามีสถิติคูตินโญ่เนี่ย
อืม
ความคมของคูตินโญ่เนี่ย ใช้โอกาสเปลือง
ใช่ใช้โอกาสเปลือง
อยู่แล้ว นะครับเฟอร์มิโน่ถือว่าค่อนข้างดีก็ประมาณ 6.5 ไปดูในเว็บกันนะครับ แล้วก็จะมีอะไร
อ่า
เราจะมีคอลัมน์นะครับในเว็บก็คือเป็น preview นะครับ คุยก่อนเกม
อืม
แล้วก็มีคะแนนหลังเกม แล้วก็มีรายการนี้คุยหลังเกมนะครับ
อ่า อืม
คราวนี้เรามาดู หลังเกม แฟนคลับเราพูดกันไงบ้าง คุณคมสันอุ่นโชคดีนะครับ
อืม
พูดเหมือนที่เราคิดเลยเนี่ย ผมเสียใจกับคูตี้มากจริงๆ ลูกหลุดเดียวๆ คิดอะไรในใจถึงไม่ส่งให้เพื่อน ฝืนจะยิงเองตลอด
เออ
หวังว่าคงจะปรับทัศนคติในการเล่นมากกว่านี้นะครับ คุณทศพลวงศ์พาทศ
เออ
ก็มาพูดแต่เห็นด้วยเลย ผมเห็นด้วยเลยคูตี้เล่นเห็นแก่ตัวมาก
อ่า
มีผลต่อทีมมาก
อืม อืม
นี่เลยคุณนี้หามากเลยคุณประภากร
อ่าบอกว่าไงคะ
พอเลมนดำลงพันธ์
อืม
ตอนจัดทีมเนี่ย ในใจเต้นระทึกเลยว่า
เต้นระทึก
เราได้ยิงแน่2ลูกอย่างต่ำ
เออ
นำแน่นอน
เออ
เล่นไปเล่นมาลุ้นว่าอย่าโดนนะเว้ย <laughs> ผมว่าไม่ใช่ตัวที่พูดที่ตัวผู้เล่นแล้วล่ะครับ คุณป๊อปเคทีมาบอกเลย เห็นตั้งแต่ยืนหลัง3แล้ว อะไรจะกลัวแพ้ขนาดนั้น เจอนอริชนะครับที่ซิตี้สมองไปหมดแล้วนี่ จริงๆผมเชื่อพี่เชื่อว่าทุกคนเห็นตัวผู้เล่น นึกในใจว่า เฮ้ย ยังไงก็ต้องยิงเยอะอะ
อืม
แล้วหน้าคู่อย่างเงี้ย แล้วเล่น 4-4-2 ไดมอนด์อะ แต่พอ
มัน ไม่ใช่ไหม
เริ่มเล่นกันเป็น 3-4-3 ไง ใจแป้วเว้ย
ไม่พี่แต่จริงๆเรื่อง442ไดมอนด์เนี่ยคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็ มีเหตุผลอยู่บ้างนะ
ก็พูดยากนะ เพราะถ้าเกิดลูคัสเล่นตรงนั้นขึ้นบอลแรกจะเปลี่ยนเกมมันก็อยากจะยาก
อ่าแล้วถ้าใช้ชานมันก็อาจจะเสี่ยงเกินไป
เพราะชากันยังไม่แน่นอนในเกมรับ
เออเพราะว่าคนที่จะเล่นเป็นฐาน diamond เนี่ยต้องเป็นคนที่แบบเปิดบอลได้ดีอ่านเกมดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบลูคัสเนี่ยก็อาจจะมีจุดด้อยที่เรื่องเปิดบอลยาวอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือถ้าดูในฤดูกาลที่เราได้ลุ้นแชมป์นะครับ
เออ
จะชมโซเรสกับเซอร์ลิดกับสเตอร์ลิงช่วงนั้นก็ได้แต่จุดหนึ่งที่ต้องชมก็คือโรเจอร์
อืม
ถ้ากลับไปดูสถิตินะครับ
อ่า
โครงสร้างเนี่ยของแบ็กซ้าย แบ็กขวา
ชัดเจน
เซนเตอร์แบ็ก มิดฟิลด์ชัดเจน เล่นเหมือนกันทุกเกม
ใช่
นิ่งมาก
อืม
แล้วมีผู้เล่นสร้างสรรค์อีก 3 คนอยู่ข้างหน้าเพื่อให้สร้างสรรค์โอกาสในเกมบุก
อ่า อืม
แต่ตอนนี้สับไปสับมาผู้เล่นยังไม่นิ่ง
ใช่
นะครับ ต้องดูต่อ นี่มีคนนี้ คุณชยพลสิทธิโยชน์
อืม
นะครับ สิทธิยศนะ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ บอกว่าการให้อิสระในการเล่นกับผู้เล่นมากเกินไปนั้น คือปัญหาที่ผ่านมามีแต่โซเลสเท่านั้นที่ทำได้
เพราะว่าอันก็ว่าโรเจอร์เป็นคนที่ค่อนข้างให้อิสระในการเล่นกับนักเตะอะไม่ค่อยจะไป strict เรื่องวินัยหรือว่า จะต้องยืนอย่างนั้นวิ่งอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาบอกนี่คุณชุติเดชเกียรติดากร
อืม
ทำดีที่สุดแล้วครับโอกาสมีเยอะถือว่านัดนี้บอลเล่นมีทรงมากที่สุดตั้งแต่ดูมานัดหน้าก็ขอให้จัดหลายๆเม็ดนะครับเดอะคอปสู้ๆครับผมก็เห็นด้วยครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
เออ อ่ะ
แล้วก็นี่อีกคนนึงคุณวรเมธบอกนัดนี้คูตี้ห่วงบอลไปน่าเสียดายมากถ้าจ่ายนะโอ้สบายแล้วนะครับ
อืม อืม
นี่คุณวีรศักดิ์ คำพิพัฒน์บอกว่าทุกคนเห็นเหมือนผมไหมครับ เมื่อคืนนี้ว่า Liverpool เริ่มเล่นได้ดีแล้วแต่ขาดการจบสกอร์ที่เฉียบขาดและทีมเวิร์ก
อืม อ่า
บอลเร็วนี่แหละสไตล์ Liverpool ตามเชียร์กันต่อไปนะครับจริงๆแล้วจังหวะก็มันก็ดูทีมเวิร์กก็ดูเหมือนไม่ซ้อมกันมาก็บ้างนะ
อืม อ่า ก็มีจ่ายขาดใจเกินไม่อะไรบ้างแต่ว่า
วิ่งทับตำแหน่งใจขาดใจเกินไม่รู้กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวค่อยๆดูกันต่อไปว่าโรเจอร์จะแก้ไขได้ไหมอ่า
ใช่ครับ
ทีนี้มา
อ่ะ มาดูนี่ดีกว่า นอกจากทีมเราเนี่ยจะอันดับตก
อืม เออ
มีบางอย่างของทีมเราอันดับขึ้น
มีด้วยเหรอ
นี่ ขึ้นหัวตารางเลย นี่ไงเต็งผู้จัดการทีมได้ออกนะครับเป็นด้านโรเจอร์นะครับในด้านวง โต๊ะพูนะครับที่ อังกฤษนะครับให้โอกาสโรเจอร์นะครับ4-6 นะครับอันนี้ไม่สนับสนุนการพนันนะครับแต่เรามาดูเป็นค่าสถิตินะครับโอกาสที่โรเจอร์จะออกสูงมาก
เออ เออ
ในลีกนะครับตามมาด้วย
เอ้ยเดี๋ยว
ดิกแอดวอคาตนะครับซิมแมคคาเรนทิมเชอร์วูดนะครับมาร์คิวช
นี่คือน่าดีใจใช่ปะที่ขึ้นเต็งหนึ่งในคะแนน
น่าดีใจครับขึ้นเต็งหนึ่งเลยครับ <laughs> ที่ทุกคนแท็กโรเจอร์เอาไม่เสียหลายครับขึ้นเต็งหนึ่งแล้วครับนะครับเราขึ้นหัวตารางเลย เอางี้สมมุติว่า โอ้โหถ้าโรเจอร์ไปจริงๆเนี่ย
อ่ะพี่อยากได้ใคร คือจริงๆแล้วอ่ะมันต้องยอมรับเลยนะว่าถ้าโรเจอร์ไปคนที่มีข่าวเยอะมากตอนนี้เลยคือคนนี้เลย
ตอนนี้มีไง คนไหนอ๋อเจอเก้นคล็อป
อ่า เออว่างงานอยู่ด้วยอ่ะ
แน่นอน เดอะคล็อปไง อ๋อไม่ให้เจอเก้นคล็อปคนละคนนะครับแต่นี่พี่อยากได้คนนี้พี่แจ้
เออ พี่แจ
อันเช่ พี่ชอบอ่ะคือพี่ว่าตอนนี้ที่ทีมขาดคือขาด
อ๋ออันเช อืม
man management
เอ้าใครคนเขาอยากได้ครอปกันเยอะแยะเลยนะพี่ไม่อยากได้
คือ
ครอปเลย
เขาทีนะก็ทำดอร์ทมุนด์แต่พี่ว่าคล็อปก็จะมีปัญหา man management ไม่ต่างกับโรเจอร์เหมือนนัดที่แล้วของดอร์ทมุนด์เนี่ยพอคล็อปออกมาเป็นไงล่ะนั้นฤดูกาลนี้
อืม อืม อืม
โอ้อลังเลยอ่ะ
อะไร
พี่ว่าอันเช่ถ้าในสถานการณ์แบบนี้อันเช่น่าจะดึงทีมกลับมาได้
อืม อืมแล้วถ้าพูดถึงอันเชลอตติเนี่ยก็ค่อนข้างการันตีแชมป์นะอยู่ทีมไหนก็ทำแชมป์ได้ทุกทีมทุกทีมเลย
ใช่ นะครับอีกคนหนึ่งน้องแอนอยากได้ใคร
อันอยากได้คนนี้เหมือนกัน
คนนี้ใช่ไหม
อยากได้คนเนี้ย
ราฟาผู้จัดการทีมเก่า
มันอาจจะยากนิดนึง
ย่าเขาอยู่เรอัลมาดริดแล้วเขามีความสุขแล้ว
เออคือจริงๆต้องบอกว่าแบบ อยากได้ลาฟาเพราะว่าก็ค่อนข้างมีความผูกพันกับลาฟาแหละเออ
เราไม่สนับสนุนการพนัน
อ่ะ
แต่เรามาดูโต๊ะพนันดีกว่าเขาให้เรทใครเท่าไหร่ นะครับเลขคนแรกเลยครับ ทุกคนสบายใจได้นะครับเดอะคล็อปมาแรงครับเจอเก้นคล็อปครับมาเต็งหนึ่งเลยที่จะแทนโรเจอร์นะครับ
อืม
4-6 เท่ากับอันดับโรเจอร์เลยพูดง่าย อัตราส่วนที่โรเจอร์จะออกและแทนด้วยคล็อปเนี่ย
อ่า เออ
สูงมากเท่าๆกันเลย
เออ
นะครับ
พี่ดูคนที่สองดิ
ตัวที่สองนี่คนนี้เลย
อ่า
ถ้าเราอยากจะชนะแดงเดือดเราต้องเอาคนนี้เลย
ผู้จัดการทีม อุ้ย
แกรี่มัง
ทำไมอ่ะ
ก็พลาดไงพลาดว่าปราบผีนะครับ <laughs> แกรี่มังนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับ ตามมาด้วย
เออนี่ไงคนนี้พี่อยากได้อันเชลอตติอ่ะเออ
อันเชลอตติ นะครับ
มีแฟรงค์เดอะบัวด้วยนะ
มีแฟรงค์เดอบูมาอันดับ4นะครับ
อืม แล้วก็ถัดมา
นี่ลงมานี่มีนี่น่าสนใจ
นะ
ปาโก้อาเยสรันไอ้มือขวา
เออเดี๋ยว คนบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าเขาคือใคร
ครับ
เขาคืออดีตมือขวาของลาฟา
ครับ
ในชุดแชมป์ยุโรป
ที่ ใช่
ซึ่งตอนนี้เขาไปคุมทีมเทลาอีฟใน
เทลอาวีฟอยู่ที่อิสราเอลนะฮะ
อิสราเอลได้แชมป์ด้วย ก็
นี่ไงมาคู่กันเลยไง
มากู้เลย
ปาโก้ปุ๊บก็ต่อด้วยนี่อะไรโรนัลคูแมนแล้วก็ราฟาเอลเบนิเตส
มีโรนัลคูมัน อ่า
ถ้าคูมันมา
อืม
ขออย่างเดียวเอาเปเล่มาด้วย
คือ แหมพี่ไม่กลัวแฟนเซาเขาเกลียดเลยใช่ไหมคือถ้าเกิดเอาคูมันมานี่เขาเกลียดขี้หน้าเราสุดฤทธิ์เลยนะเขาเอานักเตะเขามาเนี่ยเอาผู้จัดการทีมเขามาอีกเนี่ย
<laughs> ชอบ ผมเกลียดขี้หน้ากันหน้าดู นี่ ไงคนนี้พี่ก็ชอบพี่ว่าหลายคนน่าจะชอบเนาะ feel เหมือนลาฟาเลยคือได้แชมป์ลาลิก้าโดยที่ไม่อยู่บาร์ซ่าและมาดริด
อ่า เออ อ่า
หมายอยู่มาดริดแต่ไม่อยู่เรอัลมาดริดอยู่แอตเลติโกมาดริดครับดิเอโก้ซิเมโอเน่
อืม อ่า
ถ้ามานะ
อืม
เดี๋ยวแปลเบเทเก้เป็นคอสตาเลย
ไหวไหม
<laughs> คอสตา
พี่
เขามี character อย่างนี้ <laughs> แต่มีรายชื่อที่น่าสนใจอีกหลายคน
อ่าเนี่ยเจอเก้นคินมัน
นี่เจอเก้นคลินส์มันนะครับอยู่อเมริกาก็คงคุยง่าย
เหรอ
ใช่ไหม ยกหูปุ๊บมาเลย
นี่มีเป๊ปด้วยนะ
อ่ะก็นี่ไง เราเป็นโอกาส
โอกาสอะไรอ่ะ
เปเยกินี่ทำทีมไม่ดีเป๊ปไม่มาซิตี้แล้ว
เออ
มา Liverpool แทน
จริง มีแฮร์รี่เลดแนปด้วยอ่ะฝันสลายจากทีมชาติอังกฤษอะไรเอียนรัตยังโผล่มาเลยอ่ะ
โอ้โห เอียนรักยังโผล่ไอ้นี่โต๊ะพนันอังกฤษนี่เขาใส่กันทุกคนเลยนะเนี่ย นี่พี่ว่าน้องแอนนาชอบคนนี้ครับ
อ่ะ ไหนใคร
สตีเวนเจอร์ราร์ดยังไม่ได้ A license เลย
เออ นี่คือเขายังไม่ได้ A license เลยนะแล้วคือจริงๆแอนก็ไม่ค่อยอยากแหละแอนกลัว
เฮ้ยนี่1:20เลยนะ แทง1ได้20เลยนะ
เขายังไม่ได้ A license
นี่มีเอกยังไม่พอเจมี่คาราเกอร์1จาก20เหมือนกัน
อืม เฮ้ยอันนี้คนนี้ได้ A license แล้วอ่า
โอเคมีสิทธิ์มาคุมได้นะครับถ้าเป็นแดนออกเจมี่ก็มีหน้าล่ะเขาเป็นพิธีกรรายการทีแซะทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
ทำไม เออ แซะทุกอาทิตย์เลยฮะแต่ก่อนนี้ไม่เคยแซะเลย
แต่ก่อนไม่เคยแซะแต่ก่อนปกป้อง BRD เดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยวนี้ได้ A license แล้วแซะ
แซะได้เส้นปุ๊บแซะเลย
เฮ้ยมีเนี่ยโจเซ่มูรินโญ่
โอ้โห1:40อ่ะแฟนผมก็ได้ happy อะทุกคนที่อยากได้มือ
นี่มีหลุยส์ฟาเก่าด้วย
ดูฟังเก่าปรัชญามาพร้อมกันนี่เลยมาเที่ยว
มาเที่ยวคืออะไรอ่ะ
ไม่มาเดี๋ยวมาเที่ยวด้วย
มาเที่ยวคืออะไร
เที่ยวเบอร์9ของแมนยู
อ๋อ
ไม่ยิงหรอก มีแซมมี่ฮูเปียมีล็อบบี้ฟาวเลอร์โอ้ยไม่มีครบเลยว่ะ
เออ เอ้ยคือแบบว่าแบบคนที่เคยเกี่ยวข้องกับ Liverpool นี่เขาแบบมาหมดเลยป่ะเนี่ยคนที่เคยเกี่ยวข้องกับ Liverpool อะไรเงี้ย
ใช่ เนี่ยเคนนี่ดาวกริชคีแกนมาครบเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอดูก่อน
มี
คนที่เกี่ยวข้องกับ Liverpool ครับ อดีตผู้จัดการทีมมีหมด
เออ
ยกเว้นซูเน่กับลอร์ดฮอดสัน เอาไหมเอาไหม
ไม่เอา
มันเลยไม่มีไง
นี่นี่นี่สองคนสุดท้ายน่าสนใจนะ
เออ มีเจมี่แนนแนบอันนี้1ต่อ250ครับ
เออ
ส่วนคนสุดท้ายอเล็กซ์เฟอร์กูสันครับ1ต่อ 500ครับ
เออ
เอาไหมครับอเล็กซ์เฟอร์กูสัน
อะไรก็รู้ละ
มันจะใส่มาแทนทำไมเนี่ย
เออ
ถ้าใส่อเล็กซ์เฟอร์กูสันใส่โค้ชตุ้มไปด้วยเลยปะ
อ่ะ
หลายคนคงอยากให้โค้ชตุ้มมาคุม
โอเค
Liverpool เห็นโพสต์ในแฟนเพจเยอะเหมือนกัน
เหรอ อ๋อแบบวิเคราะห์แบบเอ้ยเนี่ยอะไรแบบโรเจอร์ควรจะมาฟังคนต้มพูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ คราวหลังต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ
เออ
นะครับ
โอเค
โอเคครับ วันนี้เราก็
อ่ะสนุกสนุกเนาะเออพูดกับขำ
พูดกันหอมปากหอมคอ ลองโพสต์ดูว่าคุณอยากได้ผู้จัดการทีมคนไหนเนี่ยไล่ตามรายชื่อเนี่ยดูรายการย้อนมาเรามี
ๆอ่า
list ใส่ชื่อให้
เออ
ถ้าอยากได้ผู้จัดการทีมคนไหนลองมาโพสต์ซิแล้วมาดูว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับจะได้ลุ้น
อืม ค่ะ
เนาะแต่ต้องรอให้โรเจอร์ไปก่อนเนาะ โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการครับ
อ่า
WKS ครับสนามฟุตซอลในร่มครับเทพารักษ์กม.14 ครับ
ค่ะขอบคุณเครื่องดื่มเกลือแร่เซเนจีนะคะสดชื่นด้วยเซเนจีค่ะ
ครับวันนี้ผมกับน้องแอนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันนะครับทุกวันเสาร์นะครับ 10 โมงเช้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ